สวัสดีค่ะ 95A.M ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ แผนรักลวงใจวันนี้มาถึงตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วนะคะ ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ปฏิกิริยาแรกของทุกคนก็คือ ลู่จิงลี่ที่ไม่เคยเข้ามาร่วมทำอะไรในกรุ๊ป แต่ในที่สุดก็ปรากฏตัวในกรุ๊ปครอบครัวเสียที ปฏิกิริยาต่อมาคือสวรรค์ พ่อลูกคู่นี้คนหนึ่งตัวใหญ่คนหนึ่งตัวเล็ก เหมือนในแบบในนิตยสารไม่มีผิด อยากจะขโมยเสี่ยวเป่ากลับบ้านซะจริงๆ อยากให้ลูกสาวแต่งเข้าบ้านนี้เหลือเกิน ถ้าไม่เพราะสังคมสมัยนี้ห้ามคนในเครือญาติแต่งงานกันแล้วก็บรรดาสมาชิกในกรุ๊ปครอบครัวที่มีลูกสาวเป็นได้แย่งกันหัวล้างข้างแตกแน่ๆ โอ้โห หลานชายสุดที่รักของฉันน่ารักจังเลย โอ้โห ลูกชายฉันหล่อจังเลย นายหญิงแห่งตระกูลลู่ตื่นเต้นจนไม่รู้จะชมใครก่อนดี ถิงเซียวชุดของลูกกับเสี่ยวเป่าใครเป็นคนเลือกให้เนี่ย ใช่สาวคนที่ลูกชอบหรือเปล่า นายหญิงแห่งตระกูลลู่มองปราดเดียวก็รู้ว่าไม่ใช่สไตล์ของลูกชายนางอย่างแน่นอน อืม ลู่ถิงเซียวตอบ แม่รู้ว่าลูกไม่มีทางเลือกชุดสไตล์นี้หรอก ดูสิ สีสันสดใสขนาดไหนดูดีเหลือเกิน ที่ไหนจะเหมือนชุดสีเทาๆทึมๆที่ลูกใส่อยู่ทั้งวี่ทั้งวันนั่น เลยพลอยทำให้เสี่ยวเป่าเทาๆทึมๆไปด้วย ที่แท้บ้านนี้ก็ต้องการผู้หญิงมาอยู่ด้วยจริงๆ รูปภาพก็เป็นเธอถ่ายให้ นายผู้เฒ่าแห่งตระกูลลู่อดรนทนไม่ได้จนต้องถามออกไป อืม ลู่ถิงเซียวคงตอบคำเดียว ไม่เลว นายผู้เฒ่าแห่งตระกูลลู่แสดงออกถึงความพึงพอใจ ตั้งแต่เด็กลู่ถิงเซียวไม่เคยชอบถ่ายรูป ส่วนเสี่ยวเป่ายิ่งไม่ชอบถ่ายไปใหญ่ เพราะฉะนั้นรูปถ่ายสองพ่อลูกจึงมีน้อยมาก รูปคู่ยิ่งน้อยไปอีก รูปภาพเหล่านี้จึงถูกสองผู้เฒ่าเซฟเก็บไว้โดยไม่ได้นัดหมาย อะไรกันนี่ พี่สะใภ้ผมร้ายกาจที่สุด ที่แท้ก็มีความสามารถทำให้พี่ใส่ชุดมีสีสันแบบนี้ได้ แถมยังยอมให้ถ่ายรูปแต่โดยดี เมื่อก่อนผมเคยส่งให้พี่ชุดหนึ่ง สีไม่ต่างกันกับชุดนี้เลย พี่กลับมองอย่างเหยียดหยามอย่างกะอะไร แถมยังวิจารณ์รสนิยมผมอีกชุดใหญ่ คราวนี้คนที่พูดคือลู่จิงลี่ ลู่จิงลี่ถึงขนาดออกตัวแรงเรียกอีกฝ่ายว่าพี่สะใภ้ในอนาคต แบบนี้แล้วบรรดาป้าป้าน้าน้าต่างก็อดรนทนไม่ได้อีกต่อไป ต่างพากันถามไถ่ว่าสาวที่ถูกลู่ถิงเซียวชอบเป็นลูกสาวบ้านไหน ลู่ถิงเซียวตอบกลับออกไปสองสามคำ เรื่องส่วนตัว ความหมายก็คือนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ห้ามใครเข้ามายุ่ง ทำให้จากที่เตรียมตัวเคลื่อนไหวสอบถามถึงสถานการณ์ ล้วนต่างก็ไม่กล้าทำอะไรบุ่มบ่าม ตระกูลลู่ที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมด มีลู่ถิงเซียวเป็นผู้กุมบังเหียน เปรียบเหมือนกับหัวมังกรที่มีชีวิต ความยิ่งใหญ่และความเจริญรุ่งเรืองของตระกูลลู่ ความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูของสมาชิกสกุลลู่ ล้วนแต่ต้องอาศัยเขา คำพูดของเขานั้นจึงถือเป็นราชโองการอย่างไม่ต้องสงสัย ในเวลานี้คนที่เห็นรูปภาพและข้อความสนทนาในกรุ๊ปครอบครัว ยังมีอีกคนหนึ่ง เจียงมู่เย่ เจียงมู่เย่มองดูประโยคนั้นนิ่งไม่ขยับ ใช่สาวคนที่ลูกชอบหรือเปล่า จ้องดูเป็นนานสองนานแล้วก็รีบแอบกดโทรศัพท์ไปหาหนิงซีทันที หนิงเสี่ยวซี เธอถ่ายรูปให้ลู่ถิงเซียวกับเสี่ยวเป่าใช่หรือเปล่า ใช่ นายรู้ได้ยังไง นายเห็นพวกเราเหรอ หนิงซีนึกขึ้นได้ว่าวันนี้เจียงมู่เย่ก็ไม่ได้มีคิวถ่ายเหมือนกัน คิดในใจว่าหมอนี่คงไม่ได้แอบมาที่นี่หรอกนะ ฮึ น้าของฉันเขาเอาลงอวดในกรุ๊ปครอบครัวหมดแล้วล่ะ ทุกคนกำลังชมกันอยู่เนี่ย หนิงซีดูดีใจขึ้นมาทันที พิมพ์ข้อความแกรกๆ ฮ่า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 จริงเหรอ ชมว่าฉันถ่ายรูปเก่งใช่หรือเปล่า เจียงมู่เย่โมโห จนแทบจะปาโทรศัพท์ลงพื้น ยายบ้านี่ เรื่องที่ควรสนใจจะคิดให้มันลึกกว่านี้สักหน่อยไม่ได้หรือไงหา งั้นฉันควรสนใจเรื่องอะไร ฉันจะบอกให้นะเมื่อกี้ เดิมทีเจียงมู่เย่คิดจะพูดว่าเมื่อกี้นี้ลู่ถิงเซียวเพิ่งจะยอมรับเองกับปากในกรุ๊ปครอบครัวว่ารูปภาพเหล่านี้ถ่ายโดยผู้หญิงที่เขาชอบ แต่พอนึกขึ้นได้ว่าเขาเคยพูดไปแล้วสามครั้งแล้ว แต่เธอก็ไม่เคยเชื่อ จึงเกิดความรู้สึกว่าหลักฐานเท่านี้ยังไม่เพียงพอ ตอนท้ายยังอาจมีสิทธิ์โดนเธอซ้อมอีกต่างหาก ดังนั้นจึงตัดสินใจว่าเอาไว้คราวหน้า หาหลักฐานที่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ก่อน จึงจะทำให้เธอยอมรับทั้งปากทั้งใจ พรุ่งนี้เราสองคนมีคิวถ่ายหนังคู่ อย่าสายล่ะ เจียงมู่เย่เบี่ยงประเด็น ฉันเคยสายที่ไหนกัน ถ้าไม่มีเหตุสุดวิสัยอะไรก็ให้เป็นฉากจูบ ถ้าเธอกล้ากินกระเทียมกินทุเรียนมาแล้วก็เธอตายแน่เข้าใจไหม ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสาม สามเดือนที่รอคอย หลังทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว หนิงซีก็ลังเลที่จะไปหาลู่ถิงเซียว บนระเบียงที่เงียบสงบลู่ถิงเซียวก็ไม่ได้เร่งรัดเช่นกัน เขาได้แต่ยืนเงียบๆอยู่ตรงนั้นรอเธอมาให้คำตอบอย่างอดทน หนิงซีสูดลมหายใจลึก หันกลับไปหาชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆ สุดท้ายก็ตัดสินใจพูดออกไป ลู่ถิงเซียว เรื่องที่คุณพูดฉันคิดทบทวนดูแล้ว ฉันรับปากคุณว่าจะอยู่ที่นี่ต่ออีกสามเดือน แต่หลังจากครบสามเดือนแล้วฉันก็จำเป็นต้องไปจากที่นี่จริงๆ ต่อให้พวกเขาไม่มีอะไรกัน ผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานอย่างเธอมาพักอยู่ในบ้านคนอื่น เป็นสถานที่ที่ก่อให้เกิดอาการระแวงได้มากที่สุด อาจจะทำให้คนภายนอกเข้าใจผิดง่ายๆ ขอบคุณ ลู่ถิงเซียวแสดงออกถึงอาการโล่งอก ขณะเดียวกันก็เกิดประกายลึกซึ้งที่เก็บซ่อนเป็นอย่างดีพาดผ่านขึ้นในแววตา พรุ่งนี้มีถ่ายหนังไหม ลู่ถิงเซียวถาม หนิงซีถอนหายใจยาวผงกหัวให้ มีค่ะ ลู่ถิงเซียวเห็นเธอหน้าไม่สบอารมณ์ จึงถามด้วยความห่วงใย มีอะไร ฉากที่ต้องถ่ายพรุ่งนี้ยากเหรอ หนิงซีเอามือเท้าคางพิงบนกำแพงพูดอย่างครุ่นคิด เรื่องยากมันก็ไม่ยากหรอก แต่ฉากจูบเท่านั้นเอง แต่อีกฝ่ายคือเจียงมู่เย่นี่สิ ฉันกลัวว่าตัวเองจะสติหลุด ถ้าเกิดถ่ายไปแค่ครึ่งเดียวแล้วทนไม่ได้ ตบตีเขาขึ้นมาจะทำยังไง ฉากตลกยังจะมีความเป็นไปได้มากกว่า ฉากจูบ ลู่ถิงเซียวหรี่ตาสองข้างลง แม้จะรู้แต่แรกแล้วว่าหนังเรื่องนี้จะต้องมีฉากทำนองนี้ แต่เขาก็ทำเป็นไม่สนใจปัญหานี้มาตลอด เนื่องจากเกรงว่าจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ แล้วเผลอทำเรื่องอะไรที่ทำให้เธออาจรังเกียจออกไป เวลานี้นี่เองที่หนิงซีนึกอะไรสักอย่างขึ้นมาได้ เอามือตบหัวตัวเองแล้วพูดว่า อ๋อใช่แล้วลู่ถิงเซียวมีอยู่เรื่องหนึ่งต้องขอบคุณคุณ อะไร ลู่ถิงเซียวถามอย่างใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ ฉันเพิ่งรู้ว่าคราวก่อนเป็นคุณชายรองสกุลลู่ที่ตามมาลงทุนในตอนหลัง คงเป็นคุณที่แอบช่วยจัดการให้ฉันได้เล่นบทรองนางเอกสินะ เพราะฉะนั้นขอบคุณมาก หนิงซีกล่าวขอบคุณจากใจจริง เธอไม่ตำหนิฉันก็ดีแล้ว เห็นฉันแยกแยะดีชั่วไม่ออกขนาดขนาดนั้นเลยหรือไง เวลาที่ควรขอบคุณก็ต้องขอบคุณสิ ไม่ต้องขอบใจแค่ถือโอกาสทำเท่านั้น แต่ความจริงแล้วที่เขาทำทุกอย่างก็เพื่อเธอคนเดียว เจียงมู่เย่ต่างหากที่ถือโอกาสทำ หนิงซีพยายามคิดแล้วก็พูดว่า แม้จะแค่ถือโอกาสทำ แต่ก็ถือว่าฉันเอาเปรียบอยู่มาก แค่คำพูดขอบคุณดูไม่มีความจริงใจสักเท่าไหร่ ไม่สู้เอาไว้ให้ฉันว่างเมื่อไหร่ค่อยทำอาหารให้คุณกับเสี่ยวเป่าทานด้วยตัวเองสักมื้อเป็นไงคะ ถึงแม้ว่าปกติฉันจะขี้เกียจทำอาหารกินเอง แต่ฉันก็ทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะ นี่ถ้าไม่เข้าวงการบันเทิงแล้วล่ะก็ ฉันคงไปเป็นเชฟแล้วล่ะจะบอกให้ ลู่ถิงเซียวยิ้มน้อยๆ แล้วฉันจะรอ วันต่อมา หนิงซีมาสตูดิโอมองไกลๆเห็นว่าใกล้ๆสถานที่ถ่ายทำล้อมรอบไปด้วยสาวๆกลุ่มใหญ่ ตรงกลางคือหัวสีทองแสบตาหัวหนึ่ง มองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นเจียงมู่เย่กับบรรดาแฟนคลับสาวๆของเขา หนิงซีตั้งใจว่าจะเดินอ้อมไป ไม่คิดว่าตอนกำลังจะหลบไปนั้น ในกลุ่มคนก็มีเสียงกรี๊ดดังขึ้นมา อะ หนิงซี หนิงซีคิดในใจว่าเสร็จแน่ กำลังจะเอามือบังหน้าคิดไม่ถึงว่าสาวน้อยกลุ่มนั้นจะพร้อมใจกันมายืนเรียงแถวอยู่ตรงหน้าของเธอ แล้วแบ่งเป็นเป็นหลายๆแถว จากนั้นก็พากันโค้งคำนับพูดอย่างพร้อมเพรียงกันว่า ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
พูดขอโทษเสร็จ สาวน้อยทั้งหลายต่างก็จ้องมองเธอด้วยดวงตาสุกใสเหมือนดวงดาว พูดด้วยแจ้วว่า คุณหนิงซีขอโทษด้วยนะคะ เรื่องครั้งก่อนเป็นเพราะพวกเราเข้าใจคุณผิดไป คุณไม่ต้องลดตัวลงมาทะเลาะกับพวกเราเลย คุณต้องเล่นบทเมิงฉางเกอต่อนะคะ ใช่แล้วใช่แล้ว คุณแสดงได้สุดยอดไปเลย พวกเราทุกคนชอบคุณเข้าฉากกับมู่เย่มากที่สุดเลย ฉากที่มีความยาวแค่ไม่กี่สิบวินาทีนั้น ฉันอยู่ที่บ้านฉายวนซ้ำไปกลับมาทั้งวันเลยรู้ไหมคะ สาวๆกลุ่มนี้ทำให้ใบหน้าหนิงซีเต็มไปด้วยความงุนงง จากนั้นก็หันไปทางเจียงมู่เย่ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่ ยังไงซะก็เป็นฉันที่ปล้ำจูบนาย เจียงมู่เย่เดินเข้ามาอธิบายอย่างอารมณ์ดียิ่งกว่า ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ผู้กำกับกัวปล่อยภาพเบื้องหลังกองถ่ายออกไปเหรอ ในนั้นมีฉากลักพาตัวของเราสองคนด้วย หลังจากนั้นพวกหล่อนก็กลายมาเป็นแฟนคลับของเธอ เหลือเกินจริงๆ แต่ละคนพอเห็นฉันโดนรังแกก็ดีอกดีใจกันขนาดนี้เลยเหรอ อ้อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง แฟนคลับหลงรักศิลปินน้อยมากที่ในชีวิตจริงจะได้ร่วมอยู่ในกลุ่มนักแสดงจริงๆ เนื่องจากนั้นมักขัดกันกับความเป็นจริงเกินไป ดังนั้นผลงานภาพยนตร์ละครจึงกลายเป็นช่องทางของบรรดาแฟนคลับให้ได้คิดจินตนาการกัน ถ้าหากมีนักแสดงหญิงคนหนึ่ง ได้แสดงคู่กับนักแสดงชายในดวงใจของคุณ ปฏิกิริยาแรกของคุณคือ อิจฉาริษยา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่นักแสดงหญิงคนนั้นพ่ายแพ้ เจอกับเหตุการณ์ร้ายๆ ยิ่งทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมต่อไอดอลด้วยแล้ว จะบังเกิดอารมณ์ต่อต้านอย่างใหญ่หลวง แต่ทว่าหากเกิดเหตุการณ์ตรงกันข้ามขึ้น แฟนคลับกลับนำตัวเอง ไปสวมบทเป็นคนที่แสดงคู่กับไอดอลของตัวเอง ก็เหมือนกับสถานการณ์ของหนิงซีในเวลานี้ มูเย่มูเย่ได้ยินว่าพวกคุณมีฉากกุ๊กกิ๊กกันเยอะมากจริงหรือเปล่า มีฉากจูบไหม เจียงมู่เย่เลิกคิ้ว มีสิ วันนี้ก็มี อ้าย ในสถานที่นั้นพลันเกิดเสียงกรีดร้องด้วยความตื่นเต้น พวกเราดูอยู่รอบๆได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม สาวๆต่างถามกันเสียงเซ็งแซ่ ฉากวันนี้ถ่ายนอกสตูดิโอถึงตอนนั้นพวกคุณอยู่รอบๆก็น่าจะเห็น แต่ระยะค่อนข้างไกล อาจมองเห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่ เจียงมู่เย่ตอบ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พวกเราเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้ว บรรดาสาวน้อยต่างทยอยกันหยิบกล้องส่องทางไกล ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนคลับจำเป็นต้องมีออกมา หนิงซีพูดไม่ออก มีคนลุมล้อมดูขนาดนี้ เธอรู้สึกกดดันมาก ในห้องพัก หนิงซีทนไม่ได้ถามออกไปว่า พูดถึงบทจูบตกลงว่าฉากไหนกันแน่ เนื่องจากช่วงนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย มีการเปลี่ยนแปลงลำดับการถ่ายทำเยอะมาก เธอรู้แค่เพียงคร่าวๆเท่านั้น ยังไม่ได้รับแจ้งข้อมูลอย่างละเอียด เจียงมู่เย่พลิกดูบทอย่างตื่นเต้น ฉากเทศกาลโคมดอกไม้เมื่อคืนฉันถามผู้กำกับแล้ว หนิงซีนึกบทออกทันที เทศกาลโคมดอกไม้ เมื่อคืนฉันถามผู้กำกับแล้ว หนิงซีนึกบทออกทันที เทศกาลโคมดอกไม้ ไม่ใช่ฉากที่เป็นจูบแรกของเมิงฉางเกอร์กับซุนฮั่วชิงหรอกเหรอ ไม่ผิด เป็นฉากนั้นแหละ เจียงมู่เย่พูดจบก็เลิกคิ้วสูง โดดเข้ามาใกล้เธออย่างระแวดระวังแล้วดมดมดู เธอยังจำคำที่ฉันพูดเมื่อวาน ไม่กินของที่ไม่ควรกินได้ใช่หรือไม่ หนิงซีเอามือปัดเขาออกไปไกลๆทีหนึ่ง ฉันดูเหมือนคนไม่มีความเป็นมืออาชีพอย่างนั้นเหรอ นี่เธอพูดเองนะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าเธอแกล้งฉัน ฉันจะบอกผู้กำกับ เจียงมู่เย่มองเธอด้วยสีหน้าไม่เชื่อถือ ในเมื่อเขาโดนยายตัวแสบนี้แกล้งมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เขาจึงระแวดระวังไม่กล้าไว้ใจใคร หนิงซีค้อนเขาทีหนึ่ง โตขนาดนี้แล้วยังมาใช้วิธีฟ้องครูแบบนั้นอีก เป็นเด็กอายุยังน้อยหรือเปล่า เจียงมู่เย่แค่นเสียงฮือทีหนึ่งแล้วหมุนตัวไปอีกทาง ไม่คุยกับเธอละ ฉันต้องศึกษาดูหน่อยว่าจะถ่ายยังไง หนิงซีดึงเก้าอี้ เขาหมุนกลับมา ศึกษาบ้าอะไร ยังไงพอถึงตอนนั้นฉันก็เป็นคนที่ปล้ำจูบนาย มานี่ฉันมีเรื่องจะถาม บ้าชิบ เขาจะศึกษาสักหน่อยก็ไม่ได้เลยหรือยังไง โดนปล้ำจูบต้องทำยังไง เธอจะถามอะไรเจียงมู่เย่ถามอย่างไม่สบอารมณ์ บทของเจียชิงชิงตอนนี้จัดการยังไง ก็เปลี่ยนตัวแน่นอน ฉันได้ยินมาว่าเปลี่ยนคนในสังกัดเซิงซื่อของเรา ดูเหมือนว่าจะเป็นนักร้องหน้าใหม่น่ะ หน้าตาไม่เลว แต่ไม่มีประสบการณ์ทางด้านการแสดงมาก่อน ฉันว่าเป็นไปได้ยาก ใช่แล้ว เรื่องของเจียชิงชิงเธอได้ข่าวหรือยัง เจียชิงชิงทำไมอีกล่ะ หนิงซีไม่เข้าใจ จะอะไรอีกล่ะ เกิดเรื่องใหญ่โตซะขนาดนี้ เมียหลวงอีกฝ่ายหนึ่งจับได้แล้ว เรียกตัวมาจับแก้ผ้ากลางถนนแล้วตบตีไปยกหนึ่ง ออกปากว่าให้ไสหัวออกจากเมืองตี้ตูไปซะ ไม่อย่างนั้นคราวหน้าจะเอาถึงตาย ที่ฉันยังกังวลกลัวว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น แล้วมาทำอะไรเธอซะอีก ดูท่าตอนนี้คงไม่ต้องเป็นห่วงแล้วล่ะ เจียงมู่เย่พูดไปพูดไปก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบมาพากล หนิงซี ทำไมฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้มันพัฒนาการอย่างราบรื่นจนน่าตกใจนะ เวลานี้เอง เสียงผู้กำกับก็ดังขึ้นมาจากด้านนอก หนิงซีมู่เย่ไปแต่งหน้าไป ฉากต่อไปเป็นคิวของพวกคุณแล้ว ตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้า คลื่นลมสงบก่อนพายุฝนจะมา เวลานี้ม่านราตรีกำลังคืบคลานเข้ามา แสงกำลังดี ฝ่ายอุปกรณ์ก็ได้จัดแต่งสถานที่ไว้พร้อมแล้ว กลุ่มนักแสดงก็เตรียมพร้อมอยู่ในจุดของตัวเอง หลังจากเปลี่ยนชุดเสร็จ เจียงมู่เย่ก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน พูดได้ว่าแม้เขากับหนิงซีจะเคยคบกันมาก่อน แต่นิ้วมือสักข้างเขาก็ไม่เคยได้จับ เรื่องจูบยิ่งไม่ต้องพูดถึง คิดไม่ถึงว่าครั้งแรกจะไม่ใช่ตอนรักกัน แต่เป็นในการแสดง ขณะกำลังสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อปรับอารมณ์อยู่นั้น อยู่ๆก็มีแรงมหาศาลมาตบที่ด้านหลัง หนิงซีในชุดงามสง่า มัดผมหางม้าสูง เอนตัวพิงไหล่ของเขาด้วยท่าทางสบายๆ ทำอะไรอยู่น่ะ นายขนทอง นายคงไม่ได้ตื่นเต้นหรอกนะ ไปไกลๆเลย ใครตื่นเต้น ฉากจูบที่พี่เคยถ่ายมามากกว่าข้าวที่เธอกินด้วยซ้ำ เจียงมู่เย่ผลักเธอออกอย่างไม่สบอารมณ์ หัวไหล่บริเวณที่ถูกพิงร้อนวูบ ขณะนั้นเอง กัวฉีเซิงก็เดินเข้ามาหาอย่างไม่ค่อยไว้วางใจนัก ฉากนี้ไม่สามารถกันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกได้ พวกเธอคงไม่มีปัญหานะ โดยทั่วไปเวลาถ่ายฉากทำนองนี้ เพื่อไม่ให้นักแสดงเกิดความอึดอัด จนทำให้แสดงออกมาได้ไม่ดี บางครั้งจึงกันคนไม่เกี่ยวข้องออกไปเหลือเพียงแค่ทีมงานเท่านั้น หนิงซียักไหล่อย่างสบายๆ ฉันโอเคค่ะรุ่นพี่เจียง บอกว่าฉากจูบที่เคยถ่ายมามากกว่าข้าวที่ฉันกินซะอีก ยิ่งไม่ต้องเป็นห่วงเลยล่ะค่ะ กัวฉีเซิงหัวเราะฮ่าฮ่าเสียงดัง งั้นเราก็มาเริ่มกันเลย พูดจบก็ปลอบทั้งสองคนว่า เนื่องจากว่านี่เป็นฉากจูบที่สำคัญที่สุดในเรื่อง ดังนั้นผมจึงต้องการความสมบูรณ์ค่อนข้างสูง แต่พวกคุณเพิ่งร่วมงานกัน ถ้าเริ่มแรกถ่ายออกมาไม่ดีก็ไม่เป็นไร ค่อยเป็นค่อยไป จะลองหลายๆครั้งผมก็ไม่มีปัญหา พอได้ยินผู้กำกับบอกว่าลองหลายๆครั้ง เจียงมู่เย่ก็กระตุกมุมปากขึ้น เขาไม่ได้รู้สึกว่าถูกปลอบเลยสักนิด ตรงกันข้ามหัวใจกลับยิ่งเต้นเร็วและแรงขึ้นไปอีก บ้าบอที่สุดก็แค่ถ่ายฉากจูบแค่นี้ แกจะใจเต้นหาอะไรเนี่ย ไม่มีใครสังเกตเห็นว่าบริเวณบนหัวมีกล้องความละเอียดสูง ขนาดเล็กเท่าแมงวันหลายตัวบินวนไปทั่วบริเวณ และห่างจากบริเวณสถานที่ถ่ายทำไปไม่ถึงร้อยเมตร ที่หัวมุมถนน มีรถยนต์สีดำคันหนึ่งจอดอยู่อย่างเงียบๆ ภายในรถในจอมอนิเตอร์ที่อยู่ด้านหน้าของเบาะหลังกำลังถ่ายทอดภาพที่ปรากฏอยู่ในสถานที่นั้นอย่างละเอียดยิบ ลู่ถิงเซียวในชุดเป็นทางการสีเข้ม เสื้อเชิ้ตติดกระดุมเรียบร้อยจนถึงคอ นิ้วมือเรียวยาวกดตรงหน้าผาก แววตาเครียดขรึมสะท้อนแสงจากหน้าจอตรงหน้า เขานั่งมองภาพของหญิงสาวที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยและปรากฏอยู่บนหน้าจอโดยไม่พูดไม่จา ลู่จิงลี่ที่อยู่ข้างกันเดี๋ยวก็โผล่หัวออกนอกรถมองซ้ายทีขวาที เดี๋ยวก็มองดูจอภายในรถใบหน้าสับสน พี่ใหญ่ พี่คิดจะดูอยู่แบบนี้จริงๆเหรอ จะไม่ทำอะไรเลยหรือไง งั้นเราอยู่บ้านไม่ดีกว่าเหรอ แบบนี้มันไม่โหดไปเหรอพี่ พูดจบก็จ้องดูใบหน้าสมบูรณ์แบบของพี่ชายที่ซ่อนอยู่ในความมืดอย่างหวาดหวาดบ่นพึมพำอยู่คนเดียว ไม่ระเบิดแบบเงียบๆ ก็คงพังแบบเงียบๆนี่แหละ ทำไมสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลย เพราะเขากับลู่ถิงเซียวโตมาด้วยกัน ดังนั้นเขาจึงรู้จักนิสัยของอีกฝ่ายดี คนคนนี้ภายนอกดูเย็นชาไม่สนโลก แต่ความจริงแล้ว เขาเป็นคนที่หวงของของตัวเองอย่างที่สุด ตั้งแต่หนิงซีปรากฏตัวขึ้น การแสดงออกของลู่ถิงเซียวแทบทั้งหมดจะเป็นด้านที่อบอุ่นตรงไปตรงมา แต่ลู่จิงลี่รู้ดีว่าขอแค่เพียงเป็นสิ่งที่เขาอยากได้ เขาก็ต้องเอามันมาให้ได้ นี่เป็นการรอคอยอย่างใจเย็นก่อนจะทำการล่าสัตว์ การทำแบบนี้อาจจะหมดแรงไปเมื่อไหร่ก็ได้ และบอกไม่ได้ว่าจะเกิดเสียงดังปั้งแล้วระเบิดทุกอย่างกลายเป็นผุยผงขึ้นมาเมื่อไหร่ เขาคิดเรื่องนี้มาตลอดหลายวัน หลังจากรู้ว่าเจียงมู่เย่กับหนิงซีเคยคบหากันมาก่อนก็ยิ่งทำให้เขายิ่งกังวลใจ ฮึ เห็นแก่หมอนั่นมีศักดิ์เป็นหลานชาย เดี๋ยวค่อยหาโอกาสเตือนเขาสักหน่อย ไม่เช่นนั้นถึงเวลาแล้วจะตายยังไงก็ยังไม่รู้ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบหก ถ้าจูบกันขึ้นมาจริงๆจะได้เหรอ เริ่มถ่ายทำ บริเวณสองข้างทางล้วนแต่เป็นแผงร้านค้าที่ขายโคมดอกไม้ เสี่ยงทายปริศนาบนโคม ผู้คนที่เดินขวักไขว่ในมือต่างก็ถือโคมดอกไม้ ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เมิงฉางเกอบังคับ ฉุดดึงซูฮ่วนชิงที่เอาแต่ขลุกอยู่ในสำนักแพทย์ให้ออกมาข้างนอก กล้องเคลื่อนไหวไปตามคนทั้งสอง ในฉากนั้นบรรดาสาวน้อยทั้งหลาย ต่างวิ่งอย่างรวดเร็วไปตามแสงของโคมไฟที่สว่างไสวเจิดจ้าบนถนนฉางอัน ภาพนั้นงดงามเกินบรรยาย ฉากนี้บทพูดไม่เยอะ สำคัญคือภาพบรรยากาศและแววตาที่เปลี่ยนไปของนักแสดงนำ เมิงฉางเกออารมณ์คึกคักเป็นอย่างยิ่ง ซูฮ่วนชิง ตอนแรกก็ไม่ยินยอม แต่สุดท้ายก็ถูกความสนุกสนานรื่นเริงของสาวน้อยทำให้พลอยเป็นไปด้วย แล้วทั้งสองก็แทรกตัวเข้าอยู่ท่ามกลางฝูงชน เดินไปได้สักพัก ซูฮ่วนชิงก็รู้สึกว่ามือของตัวเองยังถูกหญิงสาวดึงไว้อยู่ จึงได้รีบสลัดออก แต่เมิ่งฉางเกอกลับจับไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ทำเหมือนกับว่ามือนี้เป็นสมบัติของตัวข้าเองเสียอย่างนั้น ซูฮ่วนชิงร้อนรน แม่นางเมิ่งโปรดระวังตนเองด้วย ชายหญิงไม่ควรใกล้ชิดกัน เมิ่งฉางเกอขมวดคิ้วมุ่นจ้องมองเขา เจ้าหนอนหนังสือ นี่ หากข้าปล่อยมือเจ้าแล้วพวกเราเกิดพลัดหลงกันจะทำอย่างไร หลงก็หลงสิ ซูฮ่วนชิงโมโหสุดๆ พูดอย่างไม่คิดออกไป ซูฮ่วนชิงเจ้า เมิ่งฉางเกอโมโหสลัดมือเขาทิ้งแล้วหายเข้าไปในกลุ่มคน เมื่อมองเห็นสีแดงนั้นค่อยๆกลืนหายไปในกลุ่มคน สีหน้าของซูฮ่วนชิงก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นร้อนรนขึ้นมา พักนี้ในเมืองจิงเฉิง มีข่าวล่ำลือกันถึงโจรปล้นสวาท มีลูกสาวหลายครอบครัวที่หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย วันนี้บนท้องถนนยุ่งเหยิงถึงเพียงนี้ นางเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว หากเกิดเรื่องขึ้นมาจะทำเช่นไร เวลานี้ซูฮ่วนชิงมีเพียงความรู้สึกเป็นห่วงเมิ่งฉางเกอเท่านั้น ลืมไปเสียสิ้นว่านางคือจอมมารน้อยผู้ป่วนโลก ถ้าเกิดไปเจอโจรปล้นสวาทเข้าก็นับว่าโชคร้ายยิ่งนัก กล้องเริ่มตามติดซูฮ่วนชิง ที่เข้าไปตามหาเมิ่งฉางเกอในฝูงคนอย่างไม่ยอมหยุดหย่อน ในขณะที่ตามหาเมิ่งฉางเกอจนแทบคลั่งอยู่นั้น ก็มีมือใครสักคนมาตบที่บ่าด้านหลังทีหนึ่ง เมื่อหันหลังกลับไปก็พบกับใครคนหนึ่งที่กำลังสวมหน้ากากผี ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้าของเขา พูดด้วยน้ำเสียงได้ใจว่า ท่านหมอชุนหาข้าอยู่หรือ เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยของหญิงสาว อารามดีใจดังได้ของที่สูญหายไป กลับคืนมา ดึงตัวนางเข้ามากอดไว้แนบอก เมิ่งฉางเกอไม่คาดคิดมาก่อนว่าซุนฮ่วนชิงผู้ยึดมั่นในความคิดของตนเองมาตลอด จะทำอะไรเช่นนี้ ได้แต่ยืนนิ่งไม่ขยับเขยื้อน ฉากต่อไปเป็นฉากที่เมิ่งฉางเกอเป็นฝ่ายจู่โจมจูบซูฮ่วนชิงก่อน บรรดาแฟนคลับที่ล้อมรอบดูอยู่ ต่างก็ตื่นเต้นจนแทบหยุดหายใจไม่กล้าแม้แต่ผ่อนลมหายใจให้เกิดเสียงดัง ฉากจูบแรกของคนทั้งสองนี้ เพียงแค่ในความคิดก็รู้ได้ว่าจะต้องงดงามเกินบรรยายแน่นอน ในขณะเดียวกันนั้นยังมีอีกคนที่ไม่กล้าหายใจแรงออกมา นั่นก็คือลู่จิงลี่ที่อยู่ในรถสีดำคันนั้น ลู่จิงลี่หดตัวไปขยับแนบชิดกับประตูให้ห่างจากพี่ชายแท้ๆสักหน่อย ตกใจจนปิดตาไม่กล้ามองอีกต่อไปแล้ว เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่ชายของเขาจะมองดูเฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลย เอาแค่เห็นว่าหนิงซีจูงมือเจียงมู่เหย่เมื่อกี้นี้ รวมถึงที่สองคนกอดกัน อุณหภูมิภายในรถก็แทบจะกลายเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วรู้ไหม ถ้าเกิดจูบกันขึ้นมาจริงๆล่ะ มันจะเป็นยังไงเหรอ ต่อไปไม่ต้องเป็นฉากนองเลือดเลยหรือยังไงนะ ต่อให้ลู่จิงลี่คิดจนหัวระเบิดก็คิดไม่ออก พี่ชายเขาจะทำยังไงถึงจะหยุดฉากนี้ได้ ทั้งสองต้องไม่ผิดต่อหนิงซีด้วย ลู่จิงลี่ค่อยๆมองลอดผ่านช่องว่างระหว่างนิ้ว ดูในจอมอนิเตอร์อีกครั้ง เห็นแค่เพียงหนิงซีค่อยๆดึงหน้ากากออกจากใบหน้า จากนั้นก็จ้องมองเจียงมู่เย่อย่างรักใคร่ แล้วเธอก็ยื่นมือออกไปโน้มคอเจียงมู่เย่ลงมา หมดกัน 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 ตายแน่เลยคราวนี้ ขณะที่ในใจของลู่จิงลี่กำลังร่ำร้องอย่างเศร้าโศก ทันใดนั้น โคมดอกไม้ที่อยู่บริเวณโดยรอบ ต่างก็พากันดับลงทีละดวงทีละดวง สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่าถูกทำลายลงด้วยรังสีอำมหิต ที่อยู่ในตัวพี่ชายเขายังไงอย่างนั้น น่ากลัวที่สุดเลย ต้องขอโทษด้วยนะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยเอ่อดีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ เป็นหวัดด้วยค่ะ แล้วก็อากาศ หนาวๆร้อนๆเย็นๆ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ เดี๋ยวมีฝนตก เดี๋ยวอากาศหนาวค่ะ เชียงใหม่ แล้วมาพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ